สวัสดีนะครับ
ในคลิปบอสมีอยู่อัน
ทรงผมเท่มากครับ
รถขังหมานะ
ขอโทษนะครับ <laughs> นี่ทรงผมเท่มากครับ
มือแซกหน่วยหนึ่งครับ
อ๋อมือแซกหน่วยหนึ่ง
ครับเป็นมือแซกเป่า
ครับ ชื่ออะไรครับมือแซกเนี่ย
หมอลำ
ชื่อแหม่มครับชื่อแหม่ม
ชื่ออะไรนะ
แหม่มครับแหม่ม
แมมครับ อ่าวันนั้นหน่วยสองรู้สึกว่าจะมีคนที่ว่าชื่ออะไรนะครับ อาจารย์แม็กกี้เหรอหรือว่าอะไรนะที่ที่
ต้าครับต้ามือแซกใช่ไหมหรือคีย์บอร์ด
ครับ ที่ที่แบบว่า พิการนะครับขอโทษนะครับเอาคีย์บอร์ดใช่ไหมครับ
คีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ด เพราะว่า
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดใช่ใช่ใช่คีย์บอร์ด
เขาหาคน เขาหานักดนตรียังไม่ครบอาจารย์แม็ก
เห็นเห็นเขาจูงอยู่
อืม
กี้เลยมาช่วย
อ๋อครับ ที่ที่เขาเอาขึ้นไปร้องเพลงวันนั้นใช่ไหมครับโอ้คนนั้นแหละพี่คนที่
ฮะ
ที่พี่บอกว่าวงดนตรีมืดอะครับ
แกจะไปบ่อย
ได้ร้องเพลงบ่ครับ
ร้องเพลงก็ไปเล่นคีย์บอร์ดแกก็ไปเล่นอิเล็กโทน
ที่ร้องเพลงบนเวทีวันที่
ร้องไอ้แมวล่าน่ะแมวล่าที่แกเล่นอิเล็กโทนคนเดียว
ร้อยเอ็ด อืม
รายการแมวล่านะแมว
ครับไปโดยโดยทั่วไปแล้วอยู่วงหมอลำเหรอครับ ค่อยมาอยู่นี่ค่อยมาอยู่รถแห่
ประจำเลยครับ
เพิ่งมาปีแรก
อ๋อเพิ่งมาปีแรกเหรอครับ
ปีแรก
มาพร้อมกับรถแห่นี่เลยใช่ไหมอ๋อครับ
มากับรถแห่
แสดงว่าพร้อมกับวรชัยใช่ไหมครับ
เปล่าเปล่าครับมามาหลัง
มาหลังวรชัย
ผมมา เดือนตุลาน่ะ
อืมครับ
เพราะปกติ ก็อยู่ทั่วไปหรอก
อืม
อ๋อแล้วแต่ใครจะมาจ้างอิสระ
สมัยเด็กๆก็อยู่กับอาจารย์คำเก่งของจันทร์
อ๋อคำเกิ่งทองจันทร์
แล้วก็ไปเฉลิมพลแล้วก็ไปเพชรพินทอง
เกิน
อ๋อ
แล้วก็ลงไปร้านอาหาร
สาธิต
ครับ แสดงว่าอยู่แต่วงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมาครับ
ครับอยู่ในวงใหญ่ๆผมอยู่เสนี่ครับ
บ้านไหนอยู่ไสครับ ฮะ
อืมเส
เสรภูมิ
โอ้อยู่เสลภูมิเนาะ
รภูมิ
ครับละเอียด
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับ มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็มาแรกๆก็คิดว่าจะมาเล่นๆแต่มาแล้วงานเยอะงานงานเยอะจริงๆ
อืม ครับ งานเยอะจริงๆอืม
งานสี่กะ
มีแทบทุกวัน
ตอนนี้มันมี มันมีหน่วยสองก็ ก็แบ่งๆกันไปพอๆลงมาหน่อย
ครับ แต่ว่าพอมีหน่วยสองชื่อเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ พุ่งขึ้น เอฟ ซี ก็มีความต้องการมากขึ้น อาจจะมีหน่วยสามเกิดขึ้นไหมครับ
จะมีอาจจะมีครับเพราะว่าเห็นบอสเกินๆอยู่
อาจจะมีใช่ไหม อ๋อครับ
เพราะว่า งานบุญ งานบุญต่างๆนะ หาวัน
อืม
หาวันดีก็จะมีแต่วันเดียวกัน
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มี มีสี่งาน
อืม
สี่งานห้างานเขาก็รับหมดทีนี้
ครับ
มันมามากกว่านั้นอีก
ครับ
ส่วนมากเอาไม่หมดสงสัยบอสโจแกจะเอาให้หมดมั้ง
ใช่ไหม เพราะว่าส่วนมากชาวบ้านเราก็หาเลิกเนาะเลิกมันก็จะ
ใช่
เลิกดีมันตรงกัน
เหมือนเหมือนกัน
ตรงกัน
<laughs> ครับ
เนี่ยบาง บางวันก็
ส่วนมากถ้าใครเอาเลิกดีเนี่ยต้องจองล่วงหน้าเนาะถ้าเป็นหมอลำหมอลำ
ใช่ครับใช่ ใช่
วงใหญ่อ่ะต้องจองข้ามปีไปเลยครับ
จองข้ามปีไปเลย
ครับ
เพราะว่า คันสิมาหาจ่อๆมันก็
บ่ท่านเนาะบ่ได้ไม่ว่างครับ
บ่ทันบ่ทัน มือดีมือดี
มือมือว่างก็
หรือ
เลิกไม่ดี
หรือถ้าได้ คือพูดตรงๆเลยถ้าได้ก็ที่เขาไม่เอาอ่ะ ที่เหลือเลือกแล้วมันไม่มีคุณภาพอ่ะ
เหลือเลือก
ครับ
จริงๆถ้าได้เนี่ยคือ
ครับ
คือบอกไว้ก่อนนะ
อืม
คันผู้ใดเฮ็ดงาน
ยิ่ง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 เทศกาลนะครับเนาะ
อ่ายิ่งเทศกาลถ้าผู้ใดหางานจ่อๆเพอเผลอ
โอ้ยบ่ได้เลย
เพอเผลอเจอเขาเรียกอะไรอ่ะ เจอทีมงานต้มตุ๋นก็มี
ครับแม่น
รับงานแล้วบ่มีนักดนตรีหานักดนตรีบ่ได้
ดึง นักดนตรีไป
ครับ
โอ้ยของตี
หมอลำเขาก็รับ
รับงานรับงานไว้
บ่ถือของมาเล่น
เออ
แต่ว่าไม่มี
เออ
อ่านักดนตรีหาอะไรไปให้เล่นครับ
หาเพื่อน หาทีมงานไปให้เจ้าภาพไม่ได้
เอาออกมาแล้วแล้ว
ครับ เขาเรียกว่าหาวง backup อะไรไปช่วยไม่ได้ไปลงไม่ได้
เออ
ถ้ามีคุณภาพหน่อยมันก็ต้องจองจองข้ามปี
อ่าแล้วแล้วช่วงนี้นี่ กระแสแรงๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาแรงมากรู้สึกยังไงครับ ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเคยเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ไหม ที่ว่าคนแบบว่ามานิยมแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะๆเนี่ย
ก็จะพูดยังไงล่ะ มันมันผมอยู่ตั้งแต่เด็กอยู่มานานแล้วอยู่ขนาดพริก
อืม
เพชรหินทองที่ดัง ๆหรือ
ครับ
โอ้เพชรทองก็เคย
สาธิตทองจันทร์หรืออะไรที่ดัง
อืมครับ
ๆ เราเฉลิมพลอย่างนี้เราก็ผ่านมาหมดแล้ว
ครับ ครับ
ผมก็ว่าธรรมดา
ครับอ๋อ
แต่ว่ายุคยุคสมัยนี้นะก็ต้องยอมรับแกบอสโจแก
ครับ
แกก็เป็นอะไรอ่ะ
แก
สมัยใหม่
แกเป็นคนสมัย
เพราะว่า
แกเป็นคนสมัยใหม่
ได้ใจ
ตอนเนี้ยคือ
ได้ใจทั้งคนเก่าคนใหม่
เป็นหมอลำในโลกโซเชียลใช่ไหมครับนี่ครับเมื่อก่อนน่ะมันมันไม่มีโซเชียลแบบนี้ไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับต้อง
นะ
ครับคือคนดูเยอะอะไรก็ยังแต่ว่าดังแบบ
อืม
แบบไม่ได้แบบว่าผ่านทางโลกโซเชียลเนาะครับ แต่อันนี้มันเป็นกระแสโลกโซเชียลครับ
เป็นกระแส ยุคใหม่
ครับเป็นยุคใหม่
คนเลยรู้เร็ว
อ่า คนเลยรู้เร็ว
จักไปทั่วโลกแหละ
หมอลำยุคใหม่เนี่ยต้องยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือคนคนที่จ้างบางคนเขาก็ไม่ได้จ้างมามาจ้างที่บ้านหรอก
ครับ
เขาก็จ้างในเพจในอะไรมัดจำโอนตังโอนอย่าง
อืม ครับ อืม
ตามเพจตามอะไร
บางครั้งแค่มัดจำแค่นั้นแล้วก็
ครับ
อ่าโอนเงินไปเลย
เออ
ครับ
ประมาณนั้นก็ได้แล้ว
อืม
นอกจากว่า มันจะถ้ารับงานแล้วอย่างเงี้ยมันถึงจะไม่ได้
ครับ
ถ้ามามีสองหน่วยก็ยังเต็ม
อืมครับแล้วพรุ่งนี้ไปเล่นที่ไหนครับเนี่ยหน่วยหนึ่ง
พรุ่งนี้หน่วยหนึ่งไม่มีครับ
อ๋อพรุ่งนี้ไม่มีครับ
เป็นหน่วยสองก็สลับครับเข้ากันไป
อืม ครับ
แบ่งกันไปเนาะ
ครับแบ่งกันไปก็แล้วแต่เจ้าภาพเหมือนกันถ้า
บางที
ครับ
เขาระบุ
ก็มีทั้งสองบางทีก็มี
เพราะว่าหน่วยหนึ่งมันจะมี
อย่างนักดนตรีเนี่ยเราเราได้ขึ้นวงใหญ่ไหมครับเนี่ย
ขึ้นครับขึ้น
เอ่อขึ้น
ถ้าถ้ารถแห่ไม่มีก็บอสเขาก็ให้ไปช่วยวงใหญ่
อ๋อ อืม
คือถ้าไป แล้วแต่ขยันถ้าไปเขาก็จ่ายตังค์
ครับ
ตรงๆเลย
ครับ
แต่ว่า
ที่ที่บอกว่าอยู่ในคลิปบอสบอสเขาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ
ผมไม่ไม่แกก็ไปสัมภาษณ์เอ่อเกี่ยวกับ อ่ รถขังหมาเนี่ย คือผมจะมีวลีอยู่ว่า
อืม ครับ
เมื่อก่อนผมผมไม่ชอบรถขังหมา
อืม
นักดนตรีรถแห่มันเหมือนเหมือนกับเหมือนกับรถขังหมา
เออ
มันจะไม่เปิดเวทีได้เหมือนทุกวัน้นี้
<laughs> โอ ครับ
มันจะปิดข้างแล้ว
อ่า ขังมันขังไว้
อืม
มีแต่หัวเห็ดปลอไปแดงมาคือยังรถ
เออซองหา
อืม
คือรถขังหมานี่ไหม
ครับ
เออรถขังมา
ผมก็เลยพูดให้แกฟังแกก็เลย แกก็เลยสรุปคำว่ารถขังหมาแกก็เลยเอาไปลงเพจแบบ
อืมแล้วคนก็สนใจเยอะใช่ไหมก็มาดูเยอะอ๋อเดี๋ยวผมต้องไปหาดูผมยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะ
สรุปสรุปก็คือเกลียดอะไรได้นั้นแหละ
อ๋อเกลียดอะไรได้นั้น
สร้างรถ สร้างรถขังหมาก็ได้ไม่อยู่น้ำรถขังหมา
ครับ แต่ว่าอันนี้มันมันมันก็ไม่ใช่รถขังหมาแล้วครับเนี่ยครับแบบเนี้ยนะครับนี่
ใช่ใช่ครับไม่ใช่แล้ว
นี่นี่ครับ
ทำให้มัน
นี่ครับ
น่าดูเนาะ
ตอนนี้มาอยู่รถอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรแล้วครับเนี่ย
รถแห่เต้ยเสด็จ
<laughs> เอ่อรถแห่เต้ยเสดิร์ดนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยหนึ่ง
ไม่ เออครับ
หน่วยหนึ่งครับ
รถแห่เต้ยเสด็จ
ตอนแรกผมยังเข้าใจอยู่ว่าเอ๊ะหน่วยหนึ่งพอดีผมเห็นพระเอกเข็มมา
เออพอดีเข็มแกมามาแจมไงวันนี้
ครับ
ปากีแกอยู่หน่วยสอง
ครับ
อ่า
อันนี้มีแบบวรชัย อริสาแล้วก็
ชมพู่
ชมพู่แล้วก็คน
คนครับ
มี
เช็คเช็ค
แล้วก็ผู้จัดการจักริด
นะครับในช่วงนี้พวกเราก็จะส่งมอบความสุขกันต่อนะครับอ่าแม่ครัวเฮา
อันนี้เล่นต่อถึงกี่โมงครับเนี่ย
ไม่มั่นใจเหมือนกันครับเพราะว่าแล้วแต่
เด้อนะครับแม่ครัว อ่า
แล้วแต่เจ้าภาพจะต่อใช่ไหม
ภาพ ครับครับ
มันเอาเนื้อกินไปไว้เด้อครับผมแม่ครัวเฮา
อ๋อครับ ส่วนมากต่อทุกงานไหมครับ
นะครับขอบคุณหลายๆเนื้อ
ต่อทุกงานครับต่อแทบ
เนาะ
อยู่เนื้อกินอาหารการกิน
ทุกงาน
ครับต่อทุกงาน
มื้อนี้แกงเห็ดใส่ผักหวานแซ่บแซ่บ
เพราะว่า จ้างสามชั่วโมงนี้ไม่มี
ตำบกหุ่งก็นัว
อืม
ในระบบจ้างสามชั่วโมง
นัวครับ
เพิ่มตลอด
พอเล่นมาแล้ว
ขอบคุณขอบคุณนะ
ครับ
คือต่อทุกงาน
ครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวหม้อบัก
ต่อทุกงาน
ติดใจ
ใหญ่
ครับติดใจครับ
ครับ อ่าขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปขออนุญาตไป
ขอบคุณมากๆนะครับ
นะครับ
เล่นก่อนครับ
ครับขอให้ดังๆปังๆนะครับ
ต้องขอบพระคุณ
นี่ครับ
นะครับ
เนี่ยนักดนตรีก็คุยดีครับท่านผู้ชม
สำหรับพี่น้อง นะครับบ้านมะนาว
เนี่ยครับ
นะครับ
ไปขึ้นเวทีแล้วนะครับเนี่ย
พี่น้องชาวกุชินาราย
เจ้าของอ่าเจ้าของอะไรนะ
นะครับขอบคุณนะครับ
คำว่ารถขังหมาในตำนานนะครับเขาบอกว่าให้ไปดูใน
คุณพี่ ธิดา นะครับ
คลิปของบอสโจนะครับที่เคยสัมภาษณ์ไว้
พี่สาวพี่
เข้ามา
นะครับ
สาวใจดี
เลยครับเข้ามาเลยครับตอนนี้
ขอบคุณมากๆนะครับ
นะครับเมื่อแรกมีหมอลำสิ่งต่อพี่น้อง
รอบสองรอบที่สองทีนี้
นะครับเมื่อแรกมีหมอลำสิ่งต่อ นะครับโอ้สุดยอด